นี่วันวันหนึ่งทำอะไร
หนูไปตลาดมาป๊า
ซื้ออะไรมาลูก
ไม่ได้ซื้อไปหาผู้ชายค่ะ
ได้กี่คนลูกวันเนี้ย
สี่ค่ะป๊า แต่ว่าเมื่อ 3 วันที่แล้วหนูก็เพิ่งเลิกไป
โอ้ ดีเลย
ก็กะว่าเดือนนี้เอา 28 คนนะป๊า อุ้ยป๊า
อะไร
ยาคุมหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรก็ไปฉีดสิลูก
ฉีดไม่ได้ป๊า ฉีดปุ๊บนี่นมใหญ่กินข้าวอร่อยหนูไม่ชอบ
มันจะอ้วนใช่ไหมล่ะ
มันจะอ้วนนะป๊า
นั่นเห็นไหมเอากินเป็นเม็ดดีกว่าลูก
กินเป็นเม็ด ลูกศรไปอย่างงี้ป๊า
ไปตามลูกศรลูก
หนูกินแบบยูเทิร์นกลับมา กินเม็ดหนึ่งแล้วก็ผู้ชายวันหนึ่ง
เออ เม็ดหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
21 เม็ดก็ 21 คน 11 เม็ดก็ 21 คน
ไม่คิดจะดูหน่อยเหรอ รัวมาซะขนาดนั้นอะ
แฟนส่งมาเปล่า ไม่อ่านเดี๋ยวก็โกรธนะ
ไม่เป็นไรป้า ปีไปละ
ป๊า แปลกอะ